ตู้โบสถ์
นะ
ทำงานมาก
เห็นแล้วก็เป็นบุญนะเป็นบุญตา นะที่ทุกคนได้ใส่ชุดไทยนะ นะครับ เป็นเป็นผ้าไหมไทยนะครับ
เสียง
นี่ก็
มีลอตเตอรี่
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ธีรวัฒน์อินดีด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านเจเนียวตำบลกวัน พร้อมโรงทานด้วยนะที่ท่านนำโรงทานมานะครับ โอ้นะครับนี่ก็ ชุดไทยผ้าไทยนะสุภาพสตรี มีแต่คนสวยๆ นะครับ <laughs> นะครับก็ เชิญเรียนเชิญนะครับบรรดาญาติโยมพี่น้องสาธุชนคนดีทุกท่านนะครับ ที่ เดินทางมายังวัด โพน้อยของเราวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันสำคัญ ที่ทุกท่านทุกคนจะได้ร่วมประกอบพิธี นะครับ ตัดหวาย ฝังลูกนิมิตสำหรับท่านที่เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนะครับวันนี้ นะ พ่อมาไม่ได้ก็ให้แม่มาแม่มาไม่ได้ก็ให้ลูกมานะสำหรับที่ เป็นครอบครัวนะครับ มา เป็นเจ้าภาพ ที่เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนะครับก็ ให้ มารับมีดนะ ใน ในวันนี้นะครับ แล้วก็ จะได้ตัด หวายลูกนิมิตนะครับ ในพิธีอันสำคัญนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยเนาะ โดยเฉพาะเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพทุกลูกนิมิตทั้งลูกเอกลูกรอง นะ ลูกรองลูกเอกแปดลูก นะและลูกบริวารอีกเป็นร้อยร้อยลูกนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในการ ที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ ปิดทองลูกนิมิตนะครับ นะครับก็เป็นอะไรที่พวกเรานะครับวันนี้ เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ มีความสุขกับรอยยิ้ม ที่อิ่มด้วยบุญด้วยกุศล ของพี่น้องสาธุชนที่หลั่งไหลกันเข้ามา เเยอะมากเลยนะครับ เยอะจริงๆนะฮะ เออโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้นะครับเยอะมากๆวันนี้
ถวายผ้าไตรก่อน ทำบุญก่อน
นะครับทางวัดโพน้อย พี่น้องชาวบ้านโพน้อย บ้าน